Lekker?
Ja.
Mooi.
กินพร้อมเต้นพร้อม
Kijk, jij gaat, kijk, jij konijntje gaan vallen. Kijk, daar gewoon mannetje gaan vallen.
<laughs> เสียเส้นเสียเอ็นพี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกพากันเหลียวเบิ่งพี่น้อง <laughs> เต็มบาทวะพี่นั่นน่ะฮะพอเต็มบาทวะเบิ่งพี่น้องสามีข่อยฟ้าเสียเส้น <laughs>
Lijkt wel een paard.
Nee.
เกมเสียงเพลงเกม
Hij gaat vallen.
คลายเครียดวันละนิดชีวิตแจ่มใสเบิ่งซิมอนเอากิน ชีวิตบ้านๆคือกันพี่น้องจ้ากับบรรยากาศ แดดกำลังจะออกทรงผมใหม่ซิมอน
Kwak, kwak.
พูนผู้หัวหน้าหัวทีมลูกพาเต้น กินพร้อมเต้นพร้อมจะเป็นอิสระค่ะกับชีวิต คุณพี่น้องซิมอนแฟนนาก็เลยเป็นเด็กน้อยอารมณ์ดี เสียเส้นเสียเอ็น พอพานเสียเส้นเสียเอ็นพี่น้อง แม่ก็บ่ค่อยเต็มไปนะพี่น้องเอ้ยขำขันคลายเครียดวันละนิดวันละน้อยชีวิตแจ่มใสพี่น้อง
Ga je nog? Ah, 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 ah.
แซ่บบ่ซิมอนเอ้ยอันไหนฮอทดอกใส่กับอันขนมปัง กินบ่ปากบ่เว้าพี่แฟนนาก็เล่นเกมต่อ เสียเส้นกินพร้อมต้องค้างพร้อม ถึงจะแซ่บ <laughs>
Oh, is lekker.
ตากับสั้นทะเลเบิ่งกับเกมพี่น้อง
Hallo.
Vuur bij.
กินเอากินเอาแล้วพี่น้องจ้า
Nee, nu is dat duurt heel lang nog.
กินพร้อมเบิ่งการ์ตูนไปพร้อม ความสุข วันหยุดวันไอเสาร์อาทิตย์ ชีวิตประจำวันต่างแดนแซ่บบ่ซีม่อน ตากะสั้นทะเลเบิ่งแต่การ์ตูนเล่นเกมพี่น้องจ้าแม่ซิมอนก็ถ่ายชีวิตประจำวันแต่ละคลิปก็
Woehoe.
เป็นชีวิตบ้านๆสไตล์ต่างแดนให้รับชมทุกมื้อทุกวันอย่าผมเบื่อช่องซิมอนเด้อจ้าเด้อแม่ซิมอนก็บ่ได้มีคลิปวิดีโออันแนวอื่นพี่น้องจ้าถ่ายแต่คลิปวิดีโอครอบครัวตัวเอง
Jij moet een meisje lang.
ให้พี่น้องได้รับชม ก็ขอบคุณสุผู้สุคนบ่ว่าแต่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า FC ทุกท่านที่เขามารับชมช่อง Simon NL Channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า มักก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซีมอน
Woehoe.
แน่เด้อจ้า บ๊ายบาย
Bye bye. Doei. Ja. Bye bye. Doei. Bye bye. Iedereen. Bye.